วางวาง เดี๋ยวมาวางเลยวางกับแม่ยาสิ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเกี่ยวข้าว ดูมีคนไปเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็ผมจะไปเกี่ยวมาเริ่มเลยครับ ซันชายอ่ะ
เดี๋ยวจะมาสอนน้องอเล็กเกี่ยวข้าวนะคะ อเล็กต้องอย่างนี้ แล้วเอาคมเกี่ยวม่วมลงคว่ำลง แล้วเราก็จะเอาวางไว้ข้างบน
ได้แล้ว
อย่างนี้อย่างนี้จับอเล็ก อ่ะอเล็กเอามือเอามือจับพร้อมกันเออจับรวบเออแล้วคว่ำเกี่ยวลง ดึงขึ้นยึดเดอเล็กเอาไปวางไว้เลยทำไปยัง อืม
แล้ว
เอาจับจับตรงนี้อเล็กจับตรงนี้ก่อน จับก่อน จับรวบเข้าไป เออ รวบ แล้วทีนี้เออแล้วคว่ำเกี่ยวลงคว่ำเกี่ยวลงแล้วดึงขึ้นระวังมือเออโอเคไปวาง
ต้องวาง
วางตากข้าวตากให้แห้ง ต้องวางตากให้แห้ง โอเค จับอเล็กดูแม่อะ จับดึงขึ้น รวบ จับ รวบ อืม
มาผมได้แล้ว
บันทึกไหมนะ
อืมอืม
ผมทำได้แล้ว
อืม โอ้เออเออ อืม ดึงขึ้นเออคว่ำเกี่ยวลงแล้ววางไป หมาก็อยากมาเกี่ยวข้าวด้วยนะคะ ปีนี้ฝนดีค่ะฝนทิ้งท้ายนะคะ เกี่ยวข้าวลุยน้ำค่ะ วันนี้นะคะน้องอเล็กมาช่วยเกี่ยวข้าวนะคะ
ฮะ
ได้ไหม เอาวาง หันมาพาวาง โอเค เยี่ยม อย่างนี้ เออ เออ ได้แล้ว คว่ำลง ได้ไหมไปวางก่อนไป โอ้ เอาในมือ
ดูได้เยอะ ได้เยอะมาก มันมีเยอะมากต้องทำเป็นวันเลยเหรอ
ถ้าแต่สีเขาฮ้อนใช่ปะ
อืม
ต้องประมาณทำเป็นหลายวันเลยนะ
พรุ่งนี้มาทำอีกไหม
พี่หมายวางตรงนี้แทน ผมวางตรงนี้นะพี่
โอเค ระวัง คว่ำลง คว่ำลง
โอ้
น้ำมันลึกขึ้นเลย
อ๋อขี้ตมมันเป็นขี้ตมไง
ถอดเกิบออกเลยบักลาใส่บ่ได้ดอก
มันบ่ไม่ตมหรอ
ถอดเกิบเลย
Take off the boots
ถอด
or not up to you.
เออ ถอดเลย ถอดขึ้นไปหาหม่ำนู่น
ขึ้นไปแล้วก็ลงมา
ใช่ ถอดรองเท้าไปให้หม่ำเลย
มันเย็นที่ตายน้ำ
เหรอ
ว่าขี้ตมมันไม่ตมมันดินแค่
ถอดรองเท้าบูทนะคะ มันเป็นขี้ตม
ไม่มีปัก
มันลมลมมันนุ่ม ที่มันเป็นขี้โคลนค่ะ มันดูดต้องถอดรองเท้า
ได้แล้ว
ถอดแล้ว ถ้างั้นอันนี้จะ
เออ เปียกเลย เอาเกี่ยว คว่ำคว่ำเกี่ยวลง
บอมแล้วให้นี้ก็ไปบ้าๆดอกมันให้นิดหน่อย
งอลง เออ เยี่ยม
ให้ไงล่ะแล้วนี่ล่ะ
งอลง เออ งอลง
แล้วให้นี่ก็ซ้ำแล้ว
คว่ำเกี่ยวลง
เอ้าเกี่ยวแบบนี้เหรอ
ใช่ คว่ำลง คว่ำ กลางเจ้า มันว่างมันโล่ง ว่าง มันจะมีอย่าง ที่กับมีหน่วยเดียวนึง สองแผง หนึ่งน้ำ อเล็กวะ
อืม
มันก็จะลงไปแล้ว
จะลงไปไหนไม่ลง
แล้วทำไมต้องขึ้นมันด้วยอ่ะ
ให้มันโดนน้ำไง
เราต้องกินข้าวเยอะ
อันนี้ที่นาเรานะคะ มีทั้งหมดหลายทุ่งนะคะ นี่ทุ่งแรกค่ะที่เกี่ยว อเล็กลงมาเกี่ยววันแรกนะคะ ทุ่งที่หนึ่งค่ะ จะต่อตามไปสามสี่ทุ่ง เลือกเฉพาะข้าว
ก็ที่ ก็ที่ของเล็กไง
น้องอเล็กชอบมากเลยนะคะ เกี่ยวข้าวนี่ค่ะ Alexi like very much to have it the rice. He never get tired. He like to work. He enjoy work. น้องชอบทำงานนะคะ เขาชอบทำงานนะคะ น้องอเล็กค่ะ
ทำเป็นแล้วนะ
เพิ่นเพิ่นดีใจ ดดีใจเพิ่นว่าเพิ่นนั่นเฮ็ดเป็น
มันมีเยอะไปนะ
ความเกี่ยว
ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้อเล็กด้วยนะครับ
เอากำลังใจ